สวัสดีครับ วันนี้ก็ ดาวจันทร์ย้ายอีกแล้วนะครับ แต่คราวนี้เมื่อวานดาวเกตย้ายเนาะนะ ทีเนี้ยดาวเกตย้ายไปอยู่ในราศีธนู ราศีธนูเป็นธาตุไฟ วันนี้ดาวจันทร์จะย้ายไปอยู่ในราศีธนูร่วมกับดาวเกต ดาวจันทร์เป็นธาตุดิน ย้ายไปอยู่ในราศีธาตุไฟ ดินกับไฟรวมกันปั้นหม้อได้ อันเนี้ยรวมกันจะทำให้สร้างสิ่งใหม่ๆได้นะครับในช่วงนี้ในช่วง ที่ดาวจันทร์ย้ายไปอยู่ในราศีธนูเนาะ แล้วดาวเกตเนี่ย ไม่มีตัวตนนะแต่ดาวเกตเนี่ยจะส่งผลให้กับดาวอื่นๆหรือภพอื่นๆ ถ้าเกิดเป็นดาวดีก็จะส่งผลดีถ้าเป็นดาวเสียก็จะส่งผลเสียเนาะทีนี้ดาวเกตเนี่ยอยู่กับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโลกวิญญาณเกี่ยวกับเรื่อง ธรรมะ เกี่ยวกับเรื่องศีลธรรมนะฮะเกี่ยวกับเรื่องไอทีเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับอันนี้เรื่องพวกนี้จะมาส่งเสริม ในช่วงนี้ให้กับดาวจันทร์นะแล้วก็ นอกจากนี้เนี่ยดาวพฤหัสเป็นดาวเกษตรเจ้าของบ้านราศีธนูเนี่ย เป็น มูละ ของดาวจันทร์ในทักษะด้วยดังนั้นการที่ดาวจันทร์ย้ายมาอยู่ในภพนี้ร่วมกับดาวเกตเนี่ยผมทายว่า ส่งผลดีให้ดีขึ้นไปนะครับแล้วก็จะมีเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีอะไรพวกนี้เข้ามา support ในช่วงที่ดาวจันทร์ย้ายมาอยู่ในราศีธนู โอเคประมาณนี้แล้วเดี๋ยวดาวจันทร์ย้ายไปอยู่ในราศีไหนเดี๋ยวเรามาตามกันต่อว่าดาวจันทร์จะเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับ